สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks พาทุกคนมาที่จังหวัดนครราชสีมา ลุยติดตั้งระบบกรองน้ำกันถึงสองงานในวันเดียว ไปดูกันครับว่าแต่ละที่มีความต้องการแบบไหน และทีมเราจะจัดการยังไงบ้าง สำหรับหน้างานแรกของวันนี้เป็นบ้านพักอาศัยที่ใช้น้ำบาดาลเป็นหลัก ซึ่งน้ำบาดาลมักจะมีปัญหาเรื่องสนิมและคราบหินปูน รวมถึงตะกอนที่อาจจะส่งผลต่อสุขภัณฑ์และเครื่องใช้ภายในบ้าน ทางเราจึงติดตั้งระบบกรองน้ำที่เหมาะสม เพื่อช่วยปรับคุณภาพน้ำให้ใสสะอาด ลดความกระด้าง และการสะสมของคราบต่างๆ ทำให้น้ำพร้อมใช้งานได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคบริโภค หรือการใช้งานทั่วไปในบ้านครับ สำหรับงานติดตั้งครั้งนี้ ลูกค้าเลือกใช้ชุดถังไฟเบอร์ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ใบ โดยในขั้นตอนแรก เราเริ่มจากการเชื่อมต่อน้ำผ่านระบบกรองใบแรก ที่บรรจุสารแมงกานีสและคาร์บอน ซึ่งจะช่วยดักจับสนิม ตะกอน และสารแขวนลอยต่างๆ จากนั้นน้ำจะผ่านเข้าสู่ถังใบที่สอง ที่ใช้สารกรองเรซิน ซึ่งช่วยลดความกระด้าง และกำจัดคราบหินปูน นอกจากนี้ เรายังได้ติดตั้งถังล้างสารกรองเรซิน พร้อมเกลือเพื่อความสะดวกในการบำรุงรักษาระบบในระยะยาว ทำให้น้ำสะอาดขึ้น ช่วยป้องกันการสะสมของคราบสุขภัณฑ์ รวมทั้งยืดอายุการใช้งานของเครื่องใช้ภายในบ้านได้เป็นอย่างดีครับ งานแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทางทีมเตรียมความพร้อม เดี๋ยวไปลุยงานที่สองกันต่อเลยครับ มาต่อกันที่หน้างานที่สองนะครับ เป็นบ้านพักอาศัยที่มีบรรยากาศร่มรื่น พร้อมทั้งมีแท้งเก็บน้ำและปั๊มน้ำพร้อมใช้งาน โดยลูกค้าต้องการยกระดับคุณภาพน้ำให้สะอาดและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับการใช้งานในบ้าน งานนี้เราจะติดตั้งระบบกรองที่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อช่วยให้มั่นใจได้ในคุณภาพของน้ำที่ผ่านการกรอง พร้อมสำหรับการใช้งานอย่างเต็มที่ครับ สำหรับการติดตั้งในครั้งนี้ ลูกค้าเลือกใช้ชุดถังไฟเบอร์ขนาด ห้าสิบ ลิตรจำนวน สาม ใบครับ ซึ่งมีขั้นตอนหลักดังนี้ เริ่มจากถังใบแรกที่บรรจุสารกรองแมงกานีส ทำหน้าที่ดักจับสนิมและตะกอนที่ปนเปื้อนมากับน้ำ ต่อด้วยถังใบที่สอง บรรจุสารกรองคาร์บอนเพื่อกำจัดสารแขวนลอย สี กลิ่น และสารเคมีที่อาจตกค้างในน้ำ จากนั้นผ่านเข้าสู่ถังใบที่สาม ที่ใช้สารกรองเรซิน ช่วยลดความกระด้างของน้ำ และขจัดหินปูนที่มักสะสมในระบบครับ การเลือกใช้ถังกรองแยกแบบ สาม ใบ มีข้อดีคือ ช่วยกรองน้ำได้อย่างเป็นระบบและเป็นขั้นตอน ทำให้การกรองมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยืดอายุการใช้งานของสารกรองแต่ละชนิด อีกทั้งจะทำให้ได้คุณภาพน้ำที่สะอาด พร้อมใช้งานได้อย่างเต็มที่ ทั้งในด้านการอุปโภค และดูแลสุขภัณฑ์ในบ้าน รวมถึงการบำรุงรักษาระบบกรอง ก็ทำได้สะดวกมากขึ้นด้วยถังล้างสารกรองเรซิน พร้อมเกลือ ที่เราติดตั้งเพิ่มเติมไว้ ช่วยให้ลูกค้าดูแลระบบได้อย่างง่ายดายและการกรองที่มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ขอบคุณที่ติดตามการติดตั้งระบบกรองน้ำกับ PremiumDrinks ในวันนี้ครับ นอกจากบริการติดตั้งระบบกรองน้ำใช้ เรายังมีบริการจำหน่ายเครื่องกรองน้ำดื่ม ตู้กดน้ำหยอดเหรียญ ระบบกรอง อาร์ โอ รวมถึงติดตั้งโรงงานผลิตน้ำดื่มแบบครบวงจร ใครสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามที่อยู่ในคลิปนี้กับเราได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในงานถัดไปครับ